โอ้ยกระพงไหมสดอยู่ได้เอิ้นนี่
น้ำเงิน
ซาซิมินี่
เพราะไอ้ข้างในมัน
แต่ส่วนมากเขาจะทอดน้ำปลาเนาะ
ผมก็เลยจับเอาไป
โอ้ได้อยู่แล้วได้อยู่ซ้ำนี่
บอกกบครับ
เย็น
มันสดอยู่นี่เบิ่งเหงือกมันก็ได้ครับผม
มันไข่เราไม่ ใส่ไม่ได้ใส่ใจนะ
เดี๋ยว
ปล่อยบ้างอะไรบ้าง
รอเบิ่งครับ
โชว์หน่อยครับ
อันนี้จะทำออมไม่กิน
อันนี้อ้อมมาครับ หนังสวยมากเลย แต่ผมจะมีเมนูเด็ดอยู่ครับผมรอชมต้องใส่หนูครับผมโอ้ แต่ว่าคือเพิ่นสิ ถอนขนไว้แต่เฮ็ดเมนูแบบร้านข้าวแกงครับผมบุฟเฟ่ครับจะมีหนูอบพร้อม
ส่งพี่แล้วเนาะ อยากขับรอพี่ต้อมมาก่อนโอเค
แต่ผมก็สิขอเอามาเฮ็ดเมนูตัวหนึ่งครับผมรอเบิ่ง รับรองเด็ดมากนี่ เดี๋ยวต้องได้ใส่ซอยครับพริกสุรินทร์สิเผ็ดร้อนขนาดใด ผักขมก็มี ผักขมผักขาครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบ โอ้ยชอบมากครับผมนี่ สดสดสะอาดปลอดสาร นี่นะครับอีสานชอบเลยนี่ส้มผักเสียด แต่มันงามไปครับมันอัวเกิน แต่ Luk Esan นี่ครับชอบสุดเลยใบกะเพรา ครับผมมีเสียงต่ำปุ๊กปุ๊กเป๊กเป๊กเลยครับผม ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ตำพริกอ่อมหนูครับ
นี่เห็นยัง
อ่อมหนูครับผม
ออมหนูเอาเลยวะ
ครับ ครับ
เอาได้กินออมหนูแล้วครับมารอบนี้อุ้ย ว่ามันต้มยำ แปลกจากทางบ้านผมมากเลยครับผมน้ำเครื่องหม้อ
ก็มันไง
ตะไคร้หอมแขกพริกสดๆข่าก็มี
เนี่ยครับ
โอ้ แต่บางคนอาจจะ วิธีทำเหมือนกันแต่รสชาติอาจจะแซ่บ
ใช่ครับ
แต่มาลองมากินนี่เด็ดอีหลี แซ่บอีหลีครับผม
กดไซโล
เดี๋ยวเบิ่งเนื้อมันที่ฉ่ำขนาดใดครับผม ตัวนี้ใส่เท่าไหร่
โลกว่าครับ
ลูกว่า
โล
รู้จักบาทก็จะมี200
250ครับ
250นะครับเครื่องในยังดีๆเลยเนี่ยนี่ โอเคครับผม แต่รอบเมื่อกี้นี่ครับน้องคนนี้แหละซื้อยังครับ
โตครับ
ต่อ
ครับ
เขารอบสอง ใส่ผักอีตูครั้งนี้
โบครับ
เราใส่ผักอีตูครับผม
ลาเต้ครับผักไส้กับไส้จะดีนะ
เอาสูตรทั้งนี้ละนะต้องได้ชิมครับผม
ครับ
ออมหนูอยู่ฟาร์มหนูเลยครับผม ฟาร์มหนูน้องตะวันครับผมฟาร์มคาวเทคสังขะ ตัดถิ่มจอกถิ่มเลยครับผมหนูตัวใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีถอนขนตอนนี้เขาเบิ่งก่อนชำแหละหนูก่อนอู้ฝีมือเลยนี่นะ เอาเลยตอนรุ่นนี้เลยนี่
ยังไงพวก
ไงปวด
มัน หนังมันหนาดิ
อู้หนังไหม
เบื้องหนังมัน
อุ้ยสุดสุดสุดยอดครับผมหนาเป็นสันเลย
หนาประมาณ 2 มิล
ขาครับ ลองเอาส่วนนี้ซับให้เบิ่งนะส่วนขานี่
นี่บอก
ครับผม นี่แหละเนื้อหลายที่สุดแล้วครับของหนูนี่ตรงนี้เลยล่ะ แต่อยู่นี่ยำดูอะไรครับบอกเลยว่าโซสิถึงโลนี่เลี้ยงจักปีจักเดือน
ประมาณหลายเดือนอยู่ครับ
หลายเดือนอยู่แล้วครับเนาะ
อันนี้เพราะมันเป็นพ่อพันธุ์
แมนครับ ตัวใหญ่ก็ต้องใส่ใหญ่แต่ผมมากินลูกอ่อนนะครับผมหนูรุ่นเท้าบ้านเอิญ
แมน
แต่ใหญ่จริงๆมันต้องย่างต้องอบครับผม ครับที่เด็ด เนื้อหลายสุด ลองเบิ่งนะครับผมไก่ตัวละโลกับหมูตัวละโลอะไรที่สุดยอด แต่ก็มีเด็ดครับนี่มองนี่ตาบคางมันนี่ครับ สั่นไขมันสิหลายเลยนะแซ่บ บ่มีกระดูกรบกวนพร้อม กินได้สัตว์ครับผม ลองเบิ่งครับผมของหนูทาง สังขะ เดี๋ยวเชฟ ช่วยยังครับ
ชิปโตครับ
เชฟต่อ
ครับ
โอเคครับรอเบิ่งหม้อ กำลังจะเดือดครับผมโอ้ยน้ำเต็มหม้อ โอ้ยใส่เจียวทุกตัวเลย หาเสียตัวมาแนะนำครับน้ำร้อนประมาณขนาดไหน
น้ำต้องห้ามเดือด
ห้ามเดือด
น้ำต้องห้ามเดือดนะครับ ก็คือหนึ่งถ้าน้ำเดือดข้อเสียเลยคือหนังมันจะรัดขน ดึงไม่ออกแน่นอน
ครับ
นะครับ น้ำตอนนี้ก็ ยังไงเขาเรียกว่ามากกว่าอุ่นเนาะแต่ไม่ถึงเดือดนะครับจะพอดี เนี่ยวิธีการถอนก็จะออกเลย
นี่ครับคือนี่ตัวสดๆเลยตัวนี้
สดครับ นี่ยังนั่นอยู่เลยดิ้นๆอยู่เลยให้กระถอน
โอ้ถูใช้น้ำครับผม
ใช่ครับ
น้ำเย็นบ่ครับนี่
น้ำธรรมดาเราเนี่ยครับ
ธรรมดา
เดี๋ยวโกนเก็บเอา เสร็จปุ๊บเราก็จะมีโกน
ครับนี่มีโกนเก็บรายละเอียดให้อีก
มีโกนครับ
ครับ
ต้องทำถ้าเราทำจำหน่ายต้องโกนโกนเสร็จปุ๊บก็ต้องมีลนอีกหัวลนตรงนี้
สุดยอดครับผม มีที่เฮ็ดเสร็จแล้วเขาแพ็คแล้วมาชมบ่ครับครับผม
มีครับ เดี๋ยวมาให้ดู
เดี๋ยวคนอยากสั่งเดี๋ยวผม
ได้
ครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวมาให้ดู
น้ำก็ต้องเดือดครับผม เอาลกง่ายขนาดนี้เลยบ่อยู่นี่
โอ้ยลงไงแล้วคุณทำงานหรอเนาะ
มันมีหับบ่มีมัดมีหยังบ่นี่หนูนี่
บ่ครับบ่มีครับ
บ่มีนะครับเนาะ โอ้สุดยอดดีครับผม นุกเกอร์ไหวบ่เนี่ย
เนี่ยเปลี่ยน
บ้านแล้วอยู่ตัวหนึงแตนโดนมันเอิ้นยังแล้วล่ะนี่
เสยเดียวละ
บ่
ไม่ได้เฮ็ด
มันเฮ็ดอยู่บ่ เบิ่งมืออาชีพมืออาชีพ
เนี่ยเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ครับโอ้นี่ครับผม
บรรยากาศในพ่อ
สุญญากาศพร้อมดูมัน
โอ้โห น้ำแหละให้แบบมีพร้อมกิน
เรียบร้อยเอาไปทำกินได้เลยครับ
ครับ อยากอ้อมอยากมกอยาก
แมนให้ยังได้หมดเลย
ได้เลยครับ
ได้หมด อ่ะต้อม
สุดยอดครับผม กิโลนี่250
250 บาทไอ้นี่ก็อยู่ประมาณเกือบ3
ค่าส่งเลย
ตัวโล ก็เฉลี่ยตัวไม่ถึง100
อ๋อครับผม
แล้วแต่ขนาดเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวนี้ให้นัทนูกินก็ไซโล
ครับผม
เอาไซโลเลย ไหนอยู่ไหนไซโลสอนนะ
ฝาก อยากคนอยากได้แนะนำสั่งทางไหนครับ
นี่ ถ้าอยากได้จริงก็ตามเบอร์โทรผมก็ได้
ครับ
089 717 3042 นะครับวันนี้แล้วก็ถ้าสนใจถ้าอยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์เข้ามาดูได้ที่ปั๊มคาเทค
ครับ
เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ตัวเมียนะครับ
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงว่ามันไม่มันเดี๋ยวจัดให้ตัวนี้เลย
แจ๋วเลยครับผมขอบคุณครับ
จัดให้เลย
โอ้มันจะมีปลายแตงพร้อม ครับผม
มันละลายไม่ทัน
อุดพ้นให้อีกครับ
วันนี้มาลูกเมืองในวันนี้อย่างไม่มีใครถาม
สะอาดรับรองครับผมเมื่อกี้ในแพ็กเกจแล้วสวยมาก โกนหนวดให้พร้อม
บางตัวมันก็มีคนแซมเยอะนะ คือต้องมาเก็บ
สนใจทักมาครับผม
เยอะ มาเก็บโกนเสร็จปุ๊บก็ต้องมาลน
ครับครับล้นพร้อมบ่ครับ
ครับลนให้เลย
อ๋อแห้งหอมแล้วนะ
ใช่
สุดๆ
นี่อยู่ตรงๆอีกที่
ให้เอื่นสิร้องแล้ว
เห็นจะยากเลย
นี่
โอ้นาน วางนางออก
มันต้องลูบ
เออ
ที่มันตายแล้วที่บน
จุ๊บไหมจุ๊บไหม
ๆกลัวดิ
มันน้ำเย็น
น้ำเย็นหมดบ่
เอาไปทิ้ง
ยังไม่ได้
เออ ขาวดีมากเลย เอาสู้ๆก็เอา
ต้องลองได้เฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดแล้วเฮาไปเสี่ยงไว้หลังรถเฮาเด้อ
เน่าพอดี
จัดไปจัดไป
ก็ที่ไหนกินเน่าทิพย์
มาเบิ่งกระพงเผาเกลือครับผม
ต่อไปเป็นขั้นตอนการลนนะครับ
ตกเกลือแล้วเผา
เอาไว้ซาซิมิตัวหนึ่ง
ครับพี่โอเค ขึ้นเตาเลยครับ
เหลือไว้ตัวหนึ่งเนอะ เดี๋ยวบ่าวน้องอาจจะทำ
สะอาดมากเลยครับผมบอกเลย รับรองผลบัวออกเบิดเลย สุดยอดเลยครับผม รับประกันความอร่อยครับแบบนี้ขั้นตอนให้เบิ่งแล้วครับผม อยากได้ต้องลองชิมครับ
คือทำขายต้องเน้นความสะอาดจริงๆครับ
ครับผม
ต้องลนเก็บขนบางคนกินได้กินเข้าไปยังมีขนเล็กน้อยเนาะ
ครับ
ไม่ได้ต้องลนออกให้หมด
สุดๆอีหลีสุดๆ รับรองว่ามีขนเหลือครับ
ไม่มีแน่นอน
หอมออมหนูมาแล้วครับวันนี้ต้องตามมาดูคันได้แล้ว เติมเนื้อหนูลงไปแล้วครับซับเป็นตอนชิ้นใหญ่ๆแบบหนังกรุบๆ
ตัวใหญ่มันต้องให้มันเปื่อยไง
อีเลือดลงไปแล้วบ่นี่
ใส่ลงแล้วเราจะชิมเอาเบิ่งครับ
ปรุงใส่หยังแหน่ปรุงรส
น้ำปลาแดก
ปลาแดก
ผงชูรสเท่านั้นเลยครับไม่ต้องใส่หลาย
คือรส น้ำปลาใช่บ่
ใส่น้อยครับ
เกลือใช่บ่
ใส่อยู่ครับ
ใส่รสดีบ่
ปลายช้อนครับไม่ต้องใส่เยอะ
ไปซ่อน
ครับ นี่ความ
มีอันอื่นนอกเหนือจากนี้บ่
บ่มีครับ
ทำนี่แล้วครับเนาะ
ถ้าอยากปรุงมากก็ใส่หนังปีนิดเดียว มันเรามีผักนะ
บีงัวที่เขากินนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อแต่อย่างผมต้องใส่แบบนั้นแทน
แม่นครับแต่ผมสักน้อย
นี่ครับวัฒนธรรมการกินบ่เหมือนกันแต่ว่ารสชาตินี่ออกมาดีแน่
ก็ใส่น้ำหน่อยก็ได้ว่าจะใส่น้ำหน่อยก็ต้องเลยใส่หลายแล้วก็หลาย
เขาเอิ้นต้มส้มแล้วสินี่ โอเคครับรอซิมครับผม
ครับ
มาชมวิธีการ
จะถ่ายให้
แล่เรือยังไว้แน่ครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งครับผม
เลือดเลย
บางคนนี่อย่าเอาออกให้หลายนะบางคนเขากินฮอดใส่พุ่นเด้ มีเลือดบ่เป็นหยังครับผมเอาได้ออกแน่เอาโอ้คือมันเนี่ย
เอาใส่ออกครับ
อ๋อเอาแต่ใส่ออก
ครับใส่ปอดเอาออก
ใส่กระปอด
ครับ
คือบ่ออกให้เบิ่งจักตัวนะ
จูเอาให้ดูก่อนจู
ออกให้ดูตัวหนึ่ง
เอาให้ดูก่อน
นะครับว่าสิเหลือยังให้เบิ่งให้กินได้นะครับผม ถ้าใครอยากสั่งแบบทั้งตัวเลยได้ป่ะครับ
ได้ครับได้ถ้าจะเอาไปทำกินเองได้ไม่มีปัญหามาที่ฟาร์มได้เลย
อ๋อ โอเคครับผม ครับ
เพราะอาหาร
กระเพาะ ผงเยี่ยวมันอยู่หม้องไหนผงเยี่ยวมัน ออกแล้ว
นี่ครับนี่ครับตัวเงียวตัวเมียนะ นี่
โอ้ชำนาญตัวนี้เสี่ยตุ้ยนี่ ในลูกน้องมือหนึ่งอีหลีครับผม อย่างเก่ง เบิดเลยบ่ใส่นี่
ใส่ ใส่
โอ้
ครับออกมา
หมดเลย
เสียดายเด้
เลยครับ
หมดละที่นี่
อบโพนนี่ต้องมีใส่เด้ครับผมแต่คนมักกินอบโพน
<laughs>
แต่เบิ่งจั่งซี้เนี่ย รับรองบ่มีกลิ่นสาบแน่นอนเลยสะอาดดีมากเลย
ไม่มีครับการันตี
อันนี้อิหยังนี่เขาเอิ้นอิหยังนี่
ใครหลังมัน
แค่หลังครับ
ครับ
ห้ามทิ้งนะของแซ่บนั่นน่ะ
ครับ
หมดแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะครับหนึ่งตัวก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้
ตับแล้วก็พวกมันๆครับผม
ครับ
นี่
เต็มเลยไข่หลัง
เบิ่งตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้สิให้บานูเฮ็ดนี่ใส่โล่เด้อนี่
อ๋อ โอเคครับผมเดี๋ยวนี้จัดเมนูนี่แหละครับมื้อนี้
<laughs>
ดูความมันของตัวนี้ครับ
ดูตัวนี้นะ
โอเคครับผม ตัดหางมันออกได้หางบ่ครับยามไปกินนี่
หักไปเฉย
โอ้หักไว้ซื่อ
ใช่เนี่ยตัวเมีย เนี่ยเบิ่งปุ๊บปึ๊บ
โอ้ บ่ธรรมดา
เนี่ย
มันแบบ
มันสุด
หัวอาหารสูตรนี้คิดเองบ่ครับนี่
จะมีเพื่อนน้องอีกคนหนึ่ง
มันทุกตัวบ่ครับเลี้ยงแบบโอเคครับครับ
มันทุกตัวการันตีเลยไม่มีตัวไหนไม่มันคืน
สุดยอดครับผมฤดูนี้ยังมันเด้ฤดูฝนนี่ครับตอนนี้
โอ้ไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
มันทั้งปี
ธรรมดามันต้องฤดูหนาวหนูจั่งสิมัน
แมนครับ นี่
อ๋อตัวนี้แฮ่งตับงามใหญ่แบบ
ดู นี่เบิ่งมัน
โอ้โฮ สุดอีหลีครับผม มันตลอดเลยต้องเอาหัวอาหารจากเพิ่นไผอยากเลี้ยงหนูครับผม
ต้องดูความใหญ่นะครับ
เฮ้ย
<laughs>
สุดยอดโอเคครับผม เมนูนี้เฮ็ดคือนึ่งแบบอีสานบ้านๆครับผมตะไคร้กระเทียม โขลกรวมกันครับ ข่านี่เราสิลองในซึ้งครับผมหอมๆออกมา
หอม
เอาให้มันขลุกขลิกขลุกขลิกครับผม
บ่ปาดเนี่ยบ่
เออนี่แหละหอม ตำเครื่องแป๊บนึงครับผมโอ้ยใหญ่มากเลยหนูเกือบยิ่งได้ คุย38 ปีอยู่นะนี่
แล้วตัวใหญ่บ่มีดอกบานนี้
<laughs>
ได้แต่ตัวท่อมแขนนี่น้อย
เบิ่งแขวก็ได้ครับผมอ๋อ ว่าแม่นอั่น บ่รู้อั่นที่มันในหนังครับที่มีขนใหญ่ๆน่ะเขาเอิ้นแมมมอธรึอิหยังตัวใหญ่ๆมีขนแบบสมัยโบราณซุมื้อบ่มีแล้วล่ะ แต่มีในประวัติศาสตร์บ่รู้อันนั้นน่ะ
แม่มมัวแต่สร้าง
มาครับ
รูปบ่
บ่ต้องหยุดบ่ต้องหยุด มาพี่ โรยครับโรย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  มาหมักหนูก่อนมาที่นี่ มาเบิ่งวิธีหมักหนูสูตร Luk Esan ครับ
น้ำคันนี้เขาสิบ่ถิ่มเขาสิไปตะท้าย
อ้าย กับข้าวบ่มีใส่จักหน่อยเนาะ
เด้อเราสีเนี่ยผงชูรสแล้วใส่ผงแซ่บ
<laughs> เกลือครับผม
ใส่ลิ้นสีกันเลยด้วย หมักเหล้า ไม่เหล้าขาวพอ
น้ำหอยครับน้ำหอย สูตรนี้สิ
เมนูนี้ต้องจัด
ครับผม ซอสปรุงรสครับผมซอสปรุงรส
หมดแล้วเปิดเอาไก่ใส่แล้ว
ทำยังไงเนาะ
ต้องเน้นๆเลยนี่ผมบอกเลยแซ่บครับ
ใช่ได้เขาเจ้าก็แซ่บแล้ว
แล้ว 1 ชั่วโมง
เยอะห้วยเขาฮ้อนๆสุดยอดนะ
ตัวเขาอะไรยังกินเก่าอยู่
แต่บ้านเฮานี่ขาดนี่บ่ได้ครับผม แป้งนัว
มันสำปะหลัง
เยอะ
ต้องใส่น้ำตาลน้ำหมด
ใส่เบิดทุกอย่างสู่ได้ ปลา
แค่อยู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวน้ำมันก็เหนื่อยลงเตะ
เอาเยอะเยอะน้ำตาลมา พริกไทยครับนี่ เตรียมตาลมาก่อนนะยังไม่ยาก
มาซูมกล่องครับ
เดี๋ยว
น้ำตาลเขาเสียวแหลมมาซื้อครับผม
น่า มาแล้ว
ใส่เยอะครับผมแล้วก็ขาดอะไรคือพริกไทยครับผม
ลงไป มีหยังก็ใส่
ออกดังครับบอกเลย โอเคครับประมาณนี้ครับหมักไว้สัก2 ชั่วโมงครับผม
ไม่เอาตัวดีมาแล้ว
บ่ต้องกินดอกมันสิเน่า
กินแล้วเนาะ
ตรงนี้เลยสิเลย
ใช่ไหม
คือตรงนี้ไม่สิ
แต่ถ้า มาเวียมันได้90
ได้แค่เก้า
90โอ้แล้ววิวแล้ว
50 เมตรเสียวเลย
ปะแป้งให้มันก่อน
500 เมตร
เนี่ยโอ้500 เมตรมองแทบไม่เห็นเลย
มันไม่เห็นตั้งแต่100 เมตรแล้วครับ
ครับมาครับ
อ่ะขึ้นเลย
ครับกินปลาเหรอครับ ครับเดี๋ยวไปกินนะครับ
โยมาโยมา
พี่แม็กพี่แม็ก เอาไปเดี๋ยวลูกไป
เพื่อเขาเอาหนังให้มันคลุกเข้ากันก่อนเพราะว่าท้องมันนี่รับเต็มอยู่แล้ว
คนเดียวเหรอ ตอนมาเองเหรอ
มีเวลากับหมักไว้ชั่วโมงครับผมใส่ตู้เย็นไว้
ไปไหน
เพราะว่ามันคือแค่สัญญาณขาด
แต่อย่าลืมขาดตะไคร้ไปเลยครับเมนูนี้ต้องตะไคร้ร่อง
ต้องเขียน
ม้วนหางสิลูก
เพราะว่ามันไปไกลสุด7 กิโล
ก็ ไม่เคยกล้าไปไกลไปที่
เด็ดบอกเลยครับผม เมนูนี้ หนูพุกน้องตะวันฟาร์มหนูพุกน้องตะวันนะครับผม
นี่น้องตะวันอยู่นี่ครับ
เอาดูน้องตะวันก่อนครับ
เจ้าของอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เจ้าของฟาร์ม ทำไมทำหน้าขี้เหร่จังเลย
เจ้าของฟาร์มนี่ชอบกินหนูวะเจ้าของ
โอ้ยปวดเหลือแล้ว เอาหนูกับไก่นี่ยังไงก็เอาหนู
ดูน้องตะวันก่อน เจอกันครับผมรอชิมเลยน้องตะวัน ครับ มาแล้วครับเมนูแรกเสี่ยตุ้ยจัดให้ครับผมออมหนู
ออมหนู
เต็มหม้อครับผมตัวเดียวเต็มหม้อครับบอก
ตัวเดียวนะฮะนี่
ไปชิมกันครับผม มันเกิดว่าสายมากออมหนูคือบ้านเขาวะ แล้วตัวนี้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
นี่พ่อพันธุ์
แซ่บแต่ว่า สไตล์บ่คือบ้านเฮาแต่ว่าแซ่บ คนละแบบ
คนละแบบเนาะครับ
แต่มันตาย
ข้าวเหนียวมาจากบุรีรัมย์นี่ครับเนี่ย
แล้วแต่ภูมิภาคแล้วแต่ภูมิภาค
มาเดี๋ยวลองชิมครับผม ผมมักอกหางมัน
ยกหางมันทีเด็ดเลย
กึดกึดเย็นลี
ส่วนมากน้ำมัน
รอบเด็ดมากเลย รอบนี้แซ่บเพราะรอบเมื่อกี้ครับผม
เครื่องมันหลัง
สุดยอดเลยครับ ผมมีกินสาบกินหยังเลย
ไม่มี
ครับ
เบิ่งนะ
กินเครื่องเคียง
เด็ดมากครับ
มัน เด็ด
รสชาติคือบ้านอยู่แต่ว่า ผักสิบ่ใส่คือกันคาสิบ่ใส่
ใช่
แม่นครับ
รสแซ่บ
เขาจะไม่ใส่
เอาครับออมหนูทางแบบอีสานใต้ครับผม
มันคือว่าเขาเสียบ
อ่า
สังขะสุรินทร์นะครับ
ทางสุรินทร์
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ย
ญาติกันครับเดี๋ยวนี้แซ่บครับ และขาดซี่เล่าไปเลยครับถ้าออมยังเป็นอีสานเขาก็ครับผม
ใช่ ห้ามเลย
นี่ต้องผักเยอะๆมักหนังครับ
เนื้อมันนุ่มนะ
คือหนูอ่อนบ้านเขาเลย
แม่
คนละอย่างเลย
เนื้อเหมือนกันเลย
มันแบบแซ่บ
เนื้อมันหลายมันเลยเป็นพุยๆนิดหน่อย
ใช่
เหมือนบ่อยมันทำหนูหน้าหรอกแต่ว่ามัน เหมือนมันหลายไกลซีพี่นะ
เนื้อหลายมากเลย สุดยอดมักมันนี่ครับผมมันตลอด24 ครับ
ไม่ต้องมองเคี้ยวกระดูกนะ
ยอมไม่ได้ครับ
ต้องลุกแล้วนี่
อ้าว
ขอสักคำครับขอสักคำ
เอาสักคำเอาสักคำ
ต้องกินแบบนี้ครับ Luk Esan โอ้ยเนื้อแบบ
เฮ้ย
เดี๋ยวไก่ข่อยสิบ่แซ่บ
เปรียบเทียบคือเพื่อนไก่ซีพีเนาะเนื้อเยอะมากเลยรสชาติกับไก่กับหนูคือเอาประมาณเนี่ย
แม่นะครับเนื้อมันเยอะ
สุดยอดครับแซ่บบ่มีกินสาบยังเลยสุดยอด บอกเลยคำเดียว สุดยอด
เมนูอันดับหนึ่งเลย
ทำไม่ไหวจบเดี๋ยวเมนูนี่เด็ด
เด็ด
ครับผม นี่ครับตากันประยุทธ์เลย ต้องขอบคุณเชฟครับผมรอบนี้โอเคโอก่อนนะรู้สึกว่านายจะทำอร่อยกว่าเดิมนะ รอบเมื่อกี้นี่ก็โอเคอยู่แต่ว่ารอบนี้ถูกลิ้นพร้อม มันมีคำตีเลยรอบนี้
ดีเนาะดีเทียม
ไหนที่แท้เหรอ
โอ้เดเท
ลาบปลาดุกครับผม
ลาบปลาดุกกับ
ครับ
เพื่อนเนี่ยไม่มีบัตรหรอก
ฮะ
มีบัตร
จ้างได้กันนี่แหละครับผม
คนเนี้ยทั้งสองคนอ่ะไม่ใช่ชุดพี่หมีถ้าชุดพี่หมีมีบัตรหมด
เด็ดมากนี่คือน้องเขาแนะนำ
แจ้งมาเลยแจ้ง ไปแอบอ้างได้
ต้องหนังครับผม คันหนูว่ามีหนังนี่ก็แซ่บ
ถ้ามีปัญหามาก็ชั่วนะครับ
โอ้ย
ลองชิมดูฟังเนี่ยลาบปลาดุกฝั่งนี้
เพิ่นใจดีง่วงความที่เพิ่นบอกอะผมอำดำพอดีแบบ สุดยอดครับผม
ลาบปลาดุกลาบปลาดุกเอ้าจัด
ครับ จะทำครับ ต้องชิมให้ทุกเมนูครับวันนี้ ลูกสังขะครับผม ขอบคุณเสียดูได้หลายครับผมสุดยอดมาย่ำเลยดูแลดีมากเลย ผมมีครับในขอบคุณครับผม เดี๋ยวสิ โฆษณาหนูซอยให้แบบสาใจเลย หมูคนแซ่บเลยมาอยู่แซ่บมากเลย มาแล้วมาแล้วครับอันนี้ สวัสดีครับพี่
เอา
ถอยเลย
ไม่กลัวอะไรเปียก
กูแข่งมาแล้วครับที่นี่คนรอเสียมาแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ท่านผู้ชม ได้อะไรต้มเนี่ย
ออมหนู
ออมหนู
ลองดูอ่ะ
แน่
ไม่
คือผมเลย
โควิดไม่กับผม
ที่แรกผมมาต้ม
เดี๋ยว
แซ่บมากครับบอกเลย
ไม่โอ้ยหอยจูดีกว่า
ส่วนไหนของมันเนี่ย
ทั้งตัวครับ
โอ้ยกินได้เบิด
ครับแซ่บพ่อปลาป่ะครับ
โอ้ดีกว่าเยอะครับ ดีกว่าเยอะ
สุดยอด มาครับผมมาชมตอนหอมฉุยเลย หนูนึ่งสมุนไพรฟาร์มน้องตะวันครับผมโอ้ยหนูใหญ่ๆ2ตัวครับผมไก่ด้วยกับพวงหอมครับผมสุดยอดดีเสียตุยครับผมขอบคุณได้หลายครับผมเปิดเบื้องอันนี้ให้นะครับตัวโอ้ยนี่นะครับเมนูสีแข็งลงสนามครับผมโอเคครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับผมขอบคุณได้หลายครับ
มาแบบติดพ้นเลยนะครับผม
จูบปากแค่บาทได้อยู่บ่ครับ
ได้ชิมไหม
อันนี้ฝีมือลูกน้องเสียตุ้ยครับผมมือหนึ่งเพิ่นเลยเพิ่นใส่บีงัวเด้ผมลำ
ใช่ดียัง
ใส่บีงัว
จริงว่า
ผักซี่ผักอีเลิศต้นหอม
ครับเฮียตุ้ย
เนาะผมบอกว่าแซ่บมากเลยรอบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อครับผมเกินนะเกินตาเฮียเราไปแล้วถอยก่อน
หนู
มาเบิ่งครับน้องออมครับผมนางเอก
ตัวหน่อยหยัดหยาง
นางสั่นของทั้งบ่าวน้องครับผมแซ่บเหรอหนูมีกินสามข้าวยังวะ
ได้ยิน
ข้าวเดียวเพื่อนจดมาตรฐานตรงคนนี้ครับผม
เราจะมาดูกัน
ยูทูบเบอร์เมืองสุรินทร์
ครับคำสวโตว่าอะไรครับ
มาตรฐาน
นี่สุดยอดครับผมที่ลำลากันแล้วครับผม ขอบคุณเสียตุยได้ไลน์
โอเค
โอเคครับผม